The new Hope Summers card?
Oh, that's the new season pass card.
การ์ด season pass ใบใหม่นะครับ Hope Summer สาม
The Avengers.
จี้พลัง สี่ ความสามารถคือหลังจากคุณเล่นการ์ดในพื้นที่ที่ Hope Summer อยู่อ่า Hope Summer จะบวก Energy ให้คุณ หนึ่ง หน่วยใน turn ถัดไปนะครับ เป็น Energy เฉยๆนะ เหมือนที่ Psylocke บวก Energy ให้ เหมือนที่ Time Stone บวก Energy ให้ ก็คือใช้หมดใน turn นั้นๆนะครับ ไม่ได้บวก Energy ถาวรเหมือน Corvus เหมือน Electro ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเก่งใน deck High Evo ถ้า Hope Summer เข้าไปอยู่ใน deck High Evo อ่ะมันจะทำให้ deck นั้นมี Energy เหลืออยู่ทุก turn แบบเล่น Hope Summer turn สาม คู่กับ Wasp turn สี่ เราจะมี ห้า จี้ เราสามารถเล่น Cyclops คู่กับ Misty Knight ได้เลยตั้งแต่ turn สี่ แล้วความสามารถก็ติดคู่ ถ้าไปลงเลน Hope Summer อีก turn ห้า เราก็จะมี หก จี้ turn ห้า ของ deck High Evo เราก็สามารถเล่น Leech ที่เลน Hope Summer ได้ แล้วความสามารถของพวกตัว High Evo ก็ยังติดอยู่ turn สุดท้ายก็เหมือนกันก็ลงฮักตัวใหญ่ๆ แล้วก็จะมีจี้จาก Hope Summer เหลืออยู่ ความสามารถของพวก High Evo ก็ก็จะติดทุก turn นั่นคือภาพที่ผมเห็นนะ
Why don't you tell us about Exhibit B?
Ah, Pixie is a gifted teen mutant who can not only fly, she's also quite a
พิกซี่ พิกซี่เป็นการ์ดในกล่องนะครับ เป็นการ์ด pool ห้าที่มาในกล่อง สอง จี้พลังหนึ่งความสามารถเปิดตัวซี่จะสลับค่าร่าย จะสลับ cost ของการ์ดทุกใบใน deck ของเราที่เริ่มต้นในนั้น หมายความว่าถ้าเราใส่การ์ดอย่าง Ant-Man กับออก้าเข้ามาใน deck ตอนเราลงพิกซี่เนี่ยก็มีโอกาสที่ออก้าจะสลับไปเป็นค่าร่ายหนึ่ง Energy แล้ว Ant-Man ถูกสลับเป็นค่าร่ายหก Energy แทน มีโอกาสที่กูสจะถูกสลับเป็น ห้า Energy แล้วคลอถูกสลับเหลือ สอง Energy แทน อะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือภาพของพิกซี่แต่ต้องต้องเป็นการ์ดที่เริ่มต้นใน deck ของเราเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถเอาพิกซี่ไปเล่นกับธานอสได้ เพราะว่า stone ของธานอสแต่ละใบเนี่ยมันไม่ได้เริ่มต้นใน deck ของเรา มันถูกเพิ่มมาทีหลัง เพราะฉะนั้นความฝันพิกซี่ธานอสก็ก็หายไป ซึ่งซึ่งก็เข้าใจได้นะ ถ้าพิกซี่แม่งเล่นกับ stone ธานอสได้คือแม่งโคตรโคตรอภิมหาเก่งนะครับ มันคือ Lockjaw ธานอสที่ฉีดสเตียรอยด์จะเก่งกว่าเดิม สิบ เท่า deck ที่พิกซี่อยู่น่าจะเป็น deck ที่ใส่พวก Energy ต่ำๆมาเยอะๆ ใส่ Energy ต่ำๆมาครึ่ง deck อะแล้วก็ใส่ Energy สูงๆมาอีกครึ่ง deck แล้วเราก็ลงพิกซี่ใน turn สองแล้วก็ภาวนาภาวนานะครับว่า Wasp ที่เราใส่เข้ามาใน deck จะไปสลับค่าร่ายกับแมกนิโตที่เราใส่เข้ามาใน deck อะไรประมาณนี้เป็น Lockjaw เบอร์สองประมาณนั้น Lockjaw เบอร์สองแต่ว่าจริงๆ เรามี combo ที่เล่นกับพิกซี่ได้ด้วยอีกใบหนึ่งนะคือ สาม เอ็ม ครับ เราสามารถเล่น สาม เอ็ม เพื่อไม่ให้การ์ดฝั่งเราถูกเพิ่ม Energy ได้นะ ในกรณีที่ Wasp ถูกสลับไปเป็นการ์ด หก จี้อย่างเงี้ยถ้าเรามี สาม เอ็ม อยู่บนสนาม Wasp มันก็จะไม่ถูกเพิ่มค่าร่าย Wasp มันก็จะกลายเป็นการ์ดศูนย์ Energy เหมือนเดิม อาจจะใส่มาเล่นด้วยกัน แต่ในขณะเดียวกัน สาม เอ็ม ก็สามารถ counter Pixie ได้นะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามเล่น สาม เอ็ม ไอ้การ์ดที่ Pixie สลับมันก็จะเป็นหมันไปเหมือนกับเวลาเล่น Negative โดน สาม เอ็ม เล่นเซราโดน สาม เอ็ม เห็นหน้าแล้วก็น่าจะต้องร้องนะครับ Cannonball ห้า จี้พลัง แปด ครับ ความสามารถเปิดตัว Cannonball จะย้ายการ์ดที่มีพลังสูงสุดของฝั่งตรงข้าม ในพื้นที่ที่ Cannonball ลงไปอยู่ในพื้นที่อื่น ถ้า Cannonball ไม่สามารถย้ายการ์ดใบนั้นได้ Cannonball จะทำลายมันทิ้งแทน แล้วก็เพิ่มหินให้หนึ่งใบ มันอาจจะทำให้แพ็กเกจพวกนี้น่าเล่นขึ้นไหมแพ็กเกจย้ายการ์ดฝั่งตรงข้ามที่มันมีมาในเกมสักพักหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่เก่งสักทีอย่าง Stegron อย่างอะไร อย่าง Spider-Man อย่าง Polaris Arrow อะไรพวกนี้ deck ย้ายฝั่งตรงข้ามอาจจะดูดีขึ้นถ้าได้ Cannonball เข้ามาเหรอ ห้า จี้พลัง แปด Move Control ถ้า Cannonball ชน Colossus เหรอ Colossus ก็ไม่น่าตายครับ เพราะว่าความสามารถของ Colossus มันไม่ตายไงสำหรับการ ห้า Energy Impact มันพอไหมส่วนตัวผมคิดว่า Impact ไม่ได้สูงขนาดนั้นวะไม่ได้สูงขนาดนั้น แต่ถ้าเอามาเทียบกับการ์ดย้ายฝั่งตรงข้ามที่มีอยู่อย่าง Arrow Arrow ก็ stat เยอะกว่าย้ายฝั่งตรงข้ามได้เหมือนกัน แต่ Cannonball ก็จะเป็นใบที่ควบคุมการย้ายได้ดีกว่าปะย้ายใบใหญ่ๆของข้ามแบบการันตี ไม่รู้อะส่วนส่วนตัวคิดว่าดูไม่น่าเก่งเท่าไหร่ พลังมันแอบสูงอยู่ ห้า จี้พลัง แปด Arrow ห้า จี้พลัง เก้าอะ Arrow ห้า จี้พลัง เก้า ความสามารถคล้ายๆกัน Arrow ยังไม่ได้เป็นแบบการ์ด tier หนึ่งใน meta เลยครับ ยังอยู่แค่ไม่กี่ deck เลย ก็ก็ต้องรอดู Cannonball แม่งจี้ทับ Arrow ด้วย ส่วนส่วนตัวคิดว่าไม่ไม่น่าเก่ง Mockingbird ครับ ห้า จี้พลัง เก้า ความสามารถคือค่าร่ายลดลง หนึ่ง หน่วย ตามจำนวนการ์ดที่เรามีอยู่บนสนามที่ไม่ได้เริ่มต้นใน deck ของเรา อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นพวกโทเค็นต่างๆ ที่เกมเสกมานะครับ ที่เราเสกมากระรอกจาก Squirrel Girl เล่น Squirrel Girl turn หนึ่งเสกกระรอก สอง ใบ กระรอก สอง ตัวนี้ถือเป็นการ์ดที่ไม่ได้เริ่มต้นใน deck ของเรา Mockingbird ก็จะถูกลด Energy ลง สอง หน่วย มีอะไรอีก Brood อ่ะเล่น Brood เสก Broodling สอง ตัว Broodling สอง ตัวนี้ไม่ได้มาจาก deck ของเรา Mockingbird ก็ลดให้ หรือว่าจะเป็นพวกการ์ดที่มาจาก Agent of Shield เล่น Agent สิบสาม เสกการ์ดแล้วก็ลงการ์ดเหล่านั้นไปบนสนาม Coulson เสกการ์ดลงการ์ดเหล่านั้นไปบนสนาม การ์ดพวกนั้นไม่ได้เริ่มต้นใน deck ของเรา ก็มาลด Energy ให้กับ Mockingbird แล้วก็ที่น่าจะง่ายที่สุดแล้วก็เก่งที่สุดก็คือ Thanos ครับ Stone ทุกใบของ Thanos ถือเป็นการ์ดที่ไม่ได้เริ่มต้นใน deck ของเรา เพราะฉะนั้นลง Stone ไปบนสนามได้กี่ใบ Mockingbird ก็ลด Energy ไปตามนั้น มี Stone ห้า ใบบนสนาม Mockingbird ก็จะกลายเป็นศูนย์จี้พลัง เก้า ใน deck Thanos ทำทำไม Thanos ดูเก่งอีกแล้ววะ Mockingbird มันเขียนว่า
Also
in play เราไม่จำเป็นต้องลากการ์ดลงไปคำว่า in play หมายถึงหมายถึงที่เราเล่นอยู่ครับ in play หมายถึงอยู่บนสนามอะ
try Squirrel Girl, Shanna, Moon Girl,
เนี่ย
or even
เขายกตัวอย่างเนี่ยชนะคำว่า in play คือหมายถึงการ์ดที่อยู่บนสนามครับ ไม่ได้หมายความว่าการ์ดที่เราต้องเล่นจากมือ สี่ จี้พลัง หก War Machine ความสามารถเปิดตัว จนกว่าจะจบ turn หน้า จะไม่มีอะไรสามารถหยุดเราให้ลงการ์ดตรงไหนก็ได้ ตัวอย่างที่เขายกมาก็คือ Sanctum เราเล่น War Machine turn สี่ turn ห้า เราก็สามารถลงการ์ดที่ Sanctum ได้เลย แบบไม่ต้องสนอะไร แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกเอฟเฟกต์ต่างๆ ของการ์ดเราที่ห้ามให้เราลงการ์ด อย่างเช่น Ebony Maw ห้ามลงการ์ดหลัง turn สาม อย่างเช่น The Infinaut ห้ามลงการ์ดถ้า turn ที่แล้วเราลงอะไรไปก็ตามเอฟเฟกต์พวกนี้เนี่ย War Machine สามารถ bypass ได้ด้วย ถ้าเราลง War Machine ใน turn ห้า turn หก เราสามารถลง Infinaut ได้ ลง War Machine turn สี่ turn ห้า เราสามารถลง Ebony Maw ได้ ง่ายๆก็คือทำให้การ์ดทุกใบ กลายเป็นเหมือนเจฟเราจะลงตรงไหนก็ได้ ลงยังไงก็ได้จะไม่มีเงื่อนไขอะไรมาบังคับเราอีกต่อไปยกเว้นพื้นที่เต็มกับ Energy หมด ก็คือถ้าถ้า War Machine เข้าเกมมาผมคิดว่า Pro X สมควรจะต้องได้รับ buff นิดนึงนะ สภาพของ Pro X ปัจจุบันคือคืออ่อนเกิน ห้า จี้พลังหนึ่งวิชาย แล้วยังเจอเอา War Machine มาทำร้ายกันอีก buff please
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line at The Hunt Shop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
ตัดรุ่นใหม่ออฟตัดรุ่นใหม่รุ่นนี้สปิดไฟ ถอดปากกอบได้
ไม่ใช่น็อต ไม่ใช่น็อต
ขาแว่นบางเบา
ทับไม่หัก ตกไม่แตก
ใส่ โอ ซี ซี วาย ลดร้อยหนึ่งใส่ โอ ซี ซี วาย ลดร้อยหนึ่งรุ่นใหม่มีห้า Exalted Stainless Steel
อ่าแล้วก็พื้นที่ใหม่ครับ พื้นที่ใหม่ที่จะเข้ามาในเกมซีซั่นนี้นะคราโคอาคราโคอาเคยเข้าเกมมาแล้วรอบนึงนะครับ ถ้าใครมาเล่นใหม่อาจจะไม่ทัน เข้าเกมมาแล้วรอบนึง แล้วก็ถูกเอาออกเกมไปเพราะว่าพื้นที่มันหมาเกินนะครับ ความสามารถของคราโคอาแบบเดิม แบบเดิมตอนที่มันเข้าเกมครั้งแรกคือใน turn ห้าคราโคอาจะเข้าควบคุมเป็นอีโก้หนึ่ง turn แบบเข้า turn ห้าปุ๊บคุณจะสูญเสียการควบคุมแล้วคราโคอาจะควบคุมการเล่นของคุณแทน มันคืออีโก้ที่แวะมาแป๊บเดียวแล้วมันก็ไปนะครับแวะมาทิ้ง bomb turn ห้าแล้วมันก็จากไป ซึ่งจาก feedback ของผู้เล่นมันเป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดเกิน มันไม่เหมือนอีโก้ไงอีโก้เราเห็นตั้งแต่สาม turn แรกต้องต้องพูดไงเราเห็นเราเห็นสิ่งที่อีโก้ทำตั้งแต่สาม turn แรก แล้วถ้ามันทำไม่ดีเราไปได้เลยตั้งแต่เนิ่นๆ แต่คาโคอาคือบางทีแบบโหสี่ turn แรกเราทำเกมมาได้ดีมาก combo เรามาเป๊ะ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 สี่ turn turn ห้าคาโคอาเข้าควบคุมคาโคอาแม่งทำ combo เราพังหมด แล้วนั่นก็เป็นเหตุผลที่เขาเอามันออกไปนะ แล้วพอกลับเข้ามาอีกรอบเขาก็เปลี่ยนมันเปลี่ยนความสามารถมันทิ้งนะความสามารถแบบใหม่ของคาโคอาคือการ์ดใบแรกของคุณที่ถูกเล่นที่นี่จะเอาพลังของการ์ดใบนั้นไป buff การ์ดที่อยู่บน top deck คุณ ก็คือถ้าคุณลงการ์ดพลัง สาม ที่คราโคอาไอ้พลัง สาม ของการ์ดใบนั้นก็จะไป buff ตัวที่อยู่บนสุดของ deck คุณ คล้ายๆอเมริกาชาเวสก็ลงพลังเยอะเท่าไหร่ก็ buff เยอะเท่านั้น ก็ดูดูตึงใช้ได้ ก็ดูเป็นพื้นที่ที่มีประโยชน์แล้วก็น่าจะเล่นสนุกครับ สมมุติว่าลงคาซาเล่นคาซา turn สี่ buff พลังให้ top deck สี่หน่วย แล้ว top deck เราเป็นบรูดเงี้ยบรูดได้พลังบวก สี่ ก็อาจจะเป็นอะไรที่สนุกดีมันเข้ามาประมาณนั้น ดูน่าลงเลยดูน่าลงอ่าแล้วก็อีกพื้นที่หนึ่งครับอีกพื้นที่หนึ่งคือยูโทเปียความสามารถของยูโทเปียคือการ์ดสาม Energy แล้วก็สี่ Energy ของเราจะมีค่าร่ายลดลง หนึ่ง หน่วย ก็ดูเป็นพื้นที่สนุกอีกแล้วนะครับ ดูเป็นพื้นที่แห่งความฝันอีกแล้ว สาม จี้ สี่ จี้ลดลง หนึ่ง หน่วย แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเป็น deck ที่เล่นซาบูนี่คือคือยิ้มนะครับ เป็นพื้นที่ความฝันของ deck ซาบูแน่นอน หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ลงซาบู turn สอง turn สาม เปิดมาเป็นยูโทเปีย การ์ด สี่ จี้ของเราใช้แค่ สอง จี้ในการเล่นแบบปีศาจร้าย Werewolf สอง จี้ Enchanted สอง จี้ Lockjaw สอง จี้ทุกคน Lockjaw กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว คุณสามารถเล่น deck Lockjaw ได้แค่เสกยูโทเปียให้ออกมาเกมจอก็จะกลับไป cost สามเหมือนเดิม ปะเดี๋ยวเราไปดูไปวิเคราะห์กล่องกันแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับเผื่อใครอยากได้แนวทางว่าสัปดาห์ไหนการ์ดเป็นยังไงน่าเปิดหรือเปล่ากล่องสปอตไลท์กันสัปดาห์แรกของเดือนมีนานะครับพิกซี่การ์ดใหม่ขอยังไม่พูดถึงเยอะขอยังไม่พูดถึงเยอะนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวแบบละเอียดละเอียดอีกทีหลังจากได้ลองเล่นมันจริงๆจะไปพูดถึงเฉพาะการ์ด pool สี่ pool ห้าที่มันเก่าแล้วนะสัปดาห์นี้ก็โมเบียสมีโมเบียสในกล่องถือว่าน่าเปิดมากครับเพราะว่าโมเบียสถือเป็น tech สำคัญที่เอาไว้สู้กับ deck ลด Energy deck ลดค่าร่ายต่างๆ สู้กับซาบู สู้กับโลกิ แล้วที่สำคัญเลยก็คือสามารถสู้กับพิกซี่ในสัปดาห์เดียวกันได้ด้วยนะ ถ้าพิกซี่มันออกมาเป็นการ์ดเก่งจริงๆ เป็นการ์ดที่ทำให้ meta ระเบิดจริงๆ สิ่งที่จะมากอบกู้เราจากพิกซี่ก็คือตัว สาม เอ็ม นี่แหละ ก็ถือถือเป็นใบที่น่าเปิด ต่อให้พิกซี่ไม่เก่งก็ยังเป็นใบที่น่าเปิดอยู่ดีครับ แต่ก็ไม่ใช่การ์ดที่เป็น win con ไม่ใช่การ์ดที่สร้าง deck อะเป็นการ์ดที่เอาไว้แก้ทางอะไรต่างๆ ส่วน Spider-Ham Spider-Ham ก็เฉยๆแล้วอะไม่ไม่ใช่หนึ่งจี้ที่เก่งที่สุดแล้ว จี้เก่งกว่า Spider-Ham ก็มีอีกมากมาย ใช้ Iceman แทนก็ได้ ใช้ Nebula ก็ได้ ส่วนตัวสัปดาห์นี้สักสักเจ็ดทับสิบคะแนนแล้วกันเจ็ดทับสิบคะแนน ถ้า Pixie เก่งก็อาจจะเพิ่มเป็นเก้าทับสิบฉะนั้นเราดูรีวิว Pixie อีกทีหนึ่งนะครับ สัปดาห์ถัดไป Mockingbird Miss Marvel Man Thing สัปดาห์นี้ใบที่น่าเปิดมากๆก็คือ Miss Marvel ครับ ต่อให้โดน nerf ไปมันก็ยังถือเป็นหนึ่งใน good card หนึ่งในการ์ดเก่งทั่วไปที่เก่งที่สุดในเกมอยู่ดี อยู่ได้แทบจะทุก deck ครับ deck อะไรก็ตามที่ใส่ซาบูอะ Miss Marvel สามารถเข้าไปอยู่เข้าไปคู่ได้ ส่วน Man-Thing Man-Thing อ่อนอะไม่น่าเปิด สัปดาห์นี้ก็ให้เจ็ดทับสิบป่ะ Miss Marvel เก่งก็จริงแต่หักคะแนน Man-Thing อย่าง Spider-Ham มันมันยังถือว่าเล่นได้มันถือว่าเออมีประโยชน์ แต่ Man-Thing มันมันการ์ดแบบการ์ด tier สามอ่ะให้เจ็ดทับสิบเท่าข้างบนนะครับหักคะแนน Man-Thing ถึงแม้ว่า Miss Marvel มันจะเก่งกว่า Mobius ก็เถอะ ส่วน Mockingbird ก็ดูมีแววจะเก่งครับ ดูมีแววจะเก่งแบบง่ายๆใน deck Thanos หรือว่าใน deck ซูก็อาจจะใช้ประโยชน์จาก Mockingbird ได้ แต่ใน Thanos อ่ะผมผมคิดว่าเก่งแน่ๆ ใน Thanos มันมีโอกาสที่จะเป็นแบบศูนย์จี้พลังเก้าไว้เติมแบบง่ายๆงั้นนั่นแหละเจ็ดทับสิบอ่าสัปดาห์ Cannonball Cannonball Kitty Pryde Ghost Spider สัปดาห์นี้ให้ให้ห้าคะแนนพอ ให้ให้ศูนย์คะแนนได้ไหมวะ Kitty Pryde ไม่เก่งเลยนะครับณปัจจุบันณ patch ปัจจุบันที่ผมกำลังพูดอยู่นะตอนนี้ Kitty Pryde ไม่เก่งเลย ไม่ใช่การ์ด tier ต้น ไม่ใช่การ์ด tier หนึ่ง tier สองแล้ว Cannonball ผมก็ขออนุญาตสบประมาทไว้ตั้งแต่ก่อนเล่นเลยว่ามันไม่น่าจะเก่ง ส่วน Ghost Spider ก็เป็นแค่ของเสริมใน deck Move อะให้คะแนน Ghost Spider สาม คะแนนแล้วกัน ส่วนไอ้ Kitty Pryde กับ Cannonball เนี่ยหักหักคะแนน สัปดาห์นี้ สาม คะแนนทับสิบครับสำหรับคนที่อยากได้ Ghost Spider ไปเสริม Phoenix Force ไปเสริม deck Move เท่านั้น Kitty Pryde กับ Cannonball ดูดูผ่านได้อะดูไม่น่ามีอะไร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดือนนี้ Kitty Pryde มันอาจจะโดน buff ก็ได้นะครับแบบผมอัดคลิปตอนวันที่เท่าไหร่วันที่สามเงี้ยไอสัปดาห์ที่ Kitty Pryde เข้ายิงแม่งได้ buff จาก โอ ที เอ กลายเป็นการ์ดเก่ง tier หนึ่งอะไรงี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็รอดูอีกทีนึง แต่ณตอนนี้สามทับสิบแล้วก็สัปดาห์สุดท้าย War Machine War Machine Silver Samurai แล้วก็ Silk อืๆ Silver Samurai ก็เป็นแค่ของเสริมใน deck ทิ้ง เป็นแค่ของเสริมเป็นแค่ทางเลือกใน deck ทิ้ง ไม่ใช่ของหลักแบบบางบาง list ก็ใส่บาง list ก็ไม่ใส่ซิลก็เหมือนกันซิลตอนนี้ deck move move อะไร move Kraven move Troll แบบที่มันเคยเก่งเมื่อก่อนตอนนี้ก็ไม่ได้เก่งที่สุด ก็เป็นแค่การ์ด tier รองๆลงมา สัปดาห์นี้ถ้าจะให้คะแนนจริงๆ ก็คงเป็นคะแนนของ War Machine แล้วมั้ง War Machine เป็นใบที่พอได้เห็นภาพ combo พอได้เห็นสิ่งที่ War Machine สามารถเอาไปเล่นด้วยได้ก็ก็คิดว่าน่าจะเก่ง คิดว่าน่าจะเก่ง ให้คะแนน War Machine แล้วกันสัปดาห์นี้หกทับสิบนะครับ อยากได้แค่ War Machine ใบเดียว ก็กล่องเดือนนี้ดูดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับกล่องเดือนที่ผ่านมานะ กล่องเดือนกุมภาคือดีมากทุกใบในกล่องแม่งแม่งโคตรเก่งน่าเปิดทุกสัปดาห์ แต่กล่องเดือนนี้แบบมีมีแค่ Ms. Marvel กับ สาม เอ็ม อะที่ผมคิดว่าคุ้มค่าพอจะให้ใช้กุญแจนะสำหรับการ์ดเก่าๆ ส่วนใบอื่นๆเนี่ยดูดูกระหลงโปงมาก ก็ลองไปใช้สอยจับจ่ายกันได้ตามความชอบนะครับการ์ดการ์ดใหม่ก็เดี๋ยวมารอดูรีวิวอีกทีตอนมาเข้ามา ผมเล่นทุกใบอยู่แล้วนะ เล่นตั้งแต่วันแรกที่มันเข้า เดี๋ยวก็รีวิวให้ฟังใน stream นะครับ เจอกันได้ เดือนนี้อาเหมาออสจะมา stream ไหม กล่องเดือนนี้มีของที่ผมอยากได้ สอง อย่าง คือโมเบียสของริอันกอนซาเลสจิบิริอันกอนซาเลสนะครับโมเบียสอันนี้ แล้วก็แมนติงปก comic นี่คือ variant สองอย่างที่ผมอยากได้ นอกเหนือจากนั้นไม่เอา นอกเหนือจากนั้นผมขอแค่การ์ดใหม่ อาทิตย์แรกพิกซี่กับโมเบียสสองกล่อง อาทิตย์ที่สอง Mockingbird กับแมนติงสองกล่อง อาทิตย์ที่เหลือก็ขออาทิตย์ละกล่องพอขอบคุณครับ